สวัสดีครับ ผมสัมพันธ์จากโรงกลึงมานิจกลครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำเครื่องดึงลวด PCY นะครับขนาด 4-5 มิลนะครับเป็นตัวดีไซน์ใหม่ของโรงงานเรานะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายส่วนประกอบของตัวเครื่องดึงลวดก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับหลักๆนะครับแยกด้วยกันเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกนะครับคือถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับภายในบรรจุถังน้ำมันไฮดรอลิก AW68 นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเกจแสดงระดับน้ำมันที่อยู่ภายในถังนะครับข้อสำคัญนะครับน้ำมันอย่าต่ำกว่าเกจด้านล่างนะครับซูมเข้ามานะครับเพราะด้านล่างตรงนี้นะครับจะมีตัวปั๊มไฮดรอลิกอยู่ด้านในนะครับถ้าน้ำมันต่ำกว่าเกจปุ๊บนะครับน้ำมันไฮดรอลิกเนี่ยจะไม่ไปหล่อเลี้ยงปั๊มนะครับทำให้ลูกสูบเป็นรอยกำลังอัดก็จะไม่ได้ตามที่เราต้องการนะครับส่วนที่2นะครับก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับตัวนี้นะครับจะมีสวิตช์ไฟเกจแสดงแรงดันนะครับแล้วก็มีตัวปรับตั้งแรงดันนะครับตรงนี้นะครับด้านข้างเราก็ปรับตารางที่กำหนดไว้ให้ได้ครับตัวนี้นะครับเรื่องระบบไฟฟ้าเนี่ยเราจะมีมอเตอร์ด้วยกันทั้งหมด2แบบนะครับไฟ220โวลต์และ380โวลต์ขึ้นอยู่ความสะดวกของลูกค้านะครับ220โวลต์คือแบบเสียบปลั๊กธรรมดาไฟบ้านนะครับ380โวลต์คือไฟโรงงานนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังนี่เลยครับด้านหลังก็จะมีพวกชุดมอเตอร์นะครับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับตัวนี้เป็นขนาด2แรงนะครับระบบไฟแล้วแต่เลือกนะครับภายในก็จะมีตัวพวก solenoid valve วาล์ว control ต่างๆนะครับส่วนที่3นะครับจะเป็นกระบอกดึงลวดนะครับกระบอกดึงลวดตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับระยะชัก12 เซนนะครับระยะชักของลวดนะครับระยะชักของกระบอกนะครับภายในก็จะเป็นกลไกพิเศษนะครับชุบแข็งนะครับตัวนี้นะครับสามารถดึงลวดขนาดได้ถึง 4-5 มิลนะครับขึ้นอยู่ที่เราเปลี่ยนกิ๊บล็อกเก่ากิ๊บล็อกที่ใช้เป็นกิ๊บล็อกขนาด T16 4 มิลและ 5 มิลนะครับแล้วแต่จะเลือกนะครับตัวนี้ก็จะมีง่ายๆเลยครับดูสวิตช์นะครับมีกดเข้ากดออกนะครับเราจะดึงลวดแล้วก็กดเข้านะครับเราจะคลายลวดก็กดออกตรงนี้นะครับตรงนี้จะเซาะร่องไว้นะครับสามารถเห็นลูกสูบวิ่งได้นะครับเดี๋ยวดูนะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับตัวเครื่องดึงลวดตัวกระบอกเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาสอนการปรับตั้งแรงดันของตัวเครื่อง PCY นะครับความจริงนะครับในลวดขนาด 4 มิลเนี่ยเราจะตั้งดึงไว้ที่ 1,500 psi นะครับเทียบเท่า 1.5 ตันนะครับมาดูที่ตารางทางคำนวณนี้นะครับ ก็อย่างเท้าความว่าลวด PCY ขนาด 4 มิลนะครับทนรับแรงดึงได้อยู่ประมาณ2ตัน2นะครับเราจะดึงอยู่ที่ตัน 5 นะครับเราก็ปรับตั้งไว้ที่ 1,500 psi นะครับเดี๋ยวเราจะทำการปรับตั้งตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดดึงลวดปุ๊บนะครับเกจมันจะขึ้นมาที่ 1,500 psi นะครับก่อนที่เกจจะขึ้นได้นะครับลูกสูบมันต้องยันตามมาดูตรงนี้ครับ ตอนนี้ ลูกสูบวิ่งไปวิ่งมาอยู่เกมยังไม่ขึ้นนะครับ แต่ถ้าลูกสูบยันเมื่อไหร่ปุ๊บนะครับ ค่าแรงดันที่เราตั้งไว้ก็จะขึ้นแล้วเมื่อค่าแรงดันที่เราตั้งไว้มันขึ้นแล้วนะครับเราจะทำการหมุนตรงนี้นะครับปรับตั้งเราต้องกดค้างไว้ด้วยนะครับดูเลยนะ โอเคผมจะหมุนแล้วนะครับทีนี้มาดูตรงเกจแรงดันครับ นะครับ เราก็จะเลือกได้ว่าจะดึงที่แรงดันเท่าไหร่นะครับ ผมนี่จะดึงที่ 1,500 psi นะครับเพราะวันนี้เราดึงที่ลวดขนาด 4 มิลด้วยกันนะครับ ทีนี้ย้อนมาที่ตารางคำนวณนิดนึงครับเราดึงที่ 1,500 psi นะครับ จะเท่า 1.54 ตันนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะลอง test ดึงกับตาชั่งนะครับดูว่าเป็นค่าเป็นที่เราตั้งไว้ไหมนะครับทีนี้ผมทำตัว calibrate มาแบบง่ายๆนะครับใช้ตัวกิโลนะครับตัวกิโลตัวนี้รองรับน้ำหนักได้ 5 ตันนะครับตัวนี้ก็ใช้ลวด PCY ขนาด 4 มิลร่วมกับกิ๊บล็อกนะครับเดี๋ยวเราจะลอง test กำลังดึงดูว่าหน่วยเป็นกิโลกรัมเนี่ยเป็นตันเนี่ยจะออกมาเท่าไหร่เดี๋ยวเริ่มแรกผมเปิดสวิตช์ก่อนนะครับมาดูที่นี่นะครับ ตอนนี้นะครับหน่วยน้ำหนักเป็น0กิโลกรัมนะครับมานะครับทีนี้มาดูนะครับที่กิโลนะครับตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่0กิโลกรัมเข้ามาดูครับนะครับเดี๋ยวเราจะดึงที่ 1,500 psi เทียบเท่า 1.5 ตันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าค่าจะขึ้นตามที่เราตั้งไว้ไหม นี่นะครับ ค่ากิโลขึ้นนะครับ 1,552 กิโลนะครับหรือ 1.5 ตันนะครับทีนี้มาย้อนดูที่เกนะครับว่าขึ้น 1,500 psi ไหม เกขึ้นที่ 1,500 psi นะครับโอเคก็เป็นตามค่าที่ผมตั้งไว้อะครับ ก็เป็นการ test นะครับว่าเครื่องเนี่ยแม่นยำตามที่เกตั้งไว้เลยนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลองดึงกับตัวแบบหล่อจริงๆนะครับวันนี้ผมจะดึงกับแบบหล่อคานทับหลังนะครับคานทับหลังตัวทีนะครับตัวนี้นะครับชิ้นงานมีความยาว2เมตร92เซนนะครับเราตัดลวดที่3เมตร40นะครับเผื่อไว้ประมาณ40กว่าเซนนะครับเพื่อให้กระบอกดึงลวดดึงได้ทีนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาทำการดึงลวดให้ดูนะครับว่าการดึงลวดเนี่ยหลักการเป็นยังไงบ้างนะครับเริ่มแรกนะอธิบายของตัวกระบอกก่อนนะครับหลักการทำงานของตัวกระบอกดึงลวดนะครับภายในนี้จะมีกิ๊บล็อกอยู่นะครับลักษณะตอนนี้กิ๊บล็อกมันจะหนีบอยู่นะครับ หนีบอยู่นะครับเราต้องการให้ใส่ลวดเข้าไปในกระบอกได้นะครับมันจะใส่ไม่ได้มันจะยันกันนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราต้องดันตัวกระสวยเนี่ยนะครับ ลูกสูบเนี่ยครับให้มันชนด้านหน้าดันให้มันชนด้านหน้านะครับเพื่อให้กิ๊บล็อกมันอ้านะครับ แล้วเราถึงจะใส่เข้าไปได้นะครับทีนี้เราดึงเนี่ยเราต้องใส่2จังหวะนะครับจังหวะแรกนะครับให้มันชนก่อนนะครับ แล้วค่อยดันเข้าไปกึกหนึ่งอย่างนี้เห็นไหมครับ แล้วเราค่อยกดดึงถ้าเป็นอย่างนี้ก่อนเราดึงไม่ได้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวเวลาตอนดึงลวดจริงมันจะกระแทกนะครับกระแทกกับดึงเข้ามากระชากกระแทกเพราะงั้นให้ยันชนปุ๊บแล้วค่อยกดดึง ลวด PCY ตัวนี้นะครับยาว2เมตร92นะครับปกติระยะยืดของลวด PCY เนี่ย1เมตรจะยืดได้7มิลนะครับอันนี้มันเทียบเท่า3เมตรจะยืดได้ประมาณ2เซนกับ1มิลลวดมันจะวิ่งนิดนึงนะครับเดี๋ยวสังเกตลวดวิ่งตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะกดดึงแล้วนะครับ นะครับโอเคอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ดึงลวดแล้วครับอันตรายแล้วนะครับเราห้ามไปอยู่ในระยะแนวที่ลวดจะหลุดได้เลยครับทีนี้มาดูตรงนี้ครับลวดจะตึงมากนะครับ นี่ครับ ตึงเป๊ะเลยนะครับอย่างกับตรงนี้มันยังหย่อนๆเดี๋ยวเราจะดึงอีกเส้นหนึ่งให้มันตึงนะครับ มาดูครับ โอเค เรียบร้อยครับ ทีนี้ตรงนี้อันตรายแล้วตามหลักเราจะมีบังเกอร์นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะทำการสาธิตการตัดลวดตัวเปล่าด้วยนะให้ดูความรุนแรงด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับแต่การดึงลวดก็เสร็จสิ้นขั้นตอนแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำตัวเครื่องดึงลวดนะครับให้เห็นหลักการทำงานนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งทีนี้อาจจะย้อนมาในเรื่องดีไซน์ของตัวเครื่องดึงลวดตัวใหม่นิดนึงนะครับคุณสมบัตินะครับหนึ่งนะครับลักษณะนะครับ มีฝากระโปรงครอบนะครับกันน้ำกันอะไรได้นะครับกันสิ่งอะไรหล่นใส่นะครับสองนะครับ จะมีตัวจุดลากจูงเนี่ยนะครับ ได้สะดวกนะครับ ลากไปลากมาได้เลย นะครับง่าย สามนะครับจะมีตัว จุดยก นะครับบางทีเราทำในแผ่นคอนกรีตใหญ่ๆนะครับหิ้วไปหิ้วมาระหว่างแพนะครับก็ง่ายสะดวกเช่นกัน ก็โดยประมาณนี้ครับทีนี้เราดึงลวดเสร็จแล้วนะครับเราจะมาทำการสาธิตตัดลวดตัวเปล่านะครับครับที่แบบความยาว2เมตร92นะครับลวด PCY ขนาด4มิลนี่เดี๋ยวเราจะตัดตำแหน่งนี้นะครับนี่คือลวด PCY นะครับ เราตัดตรงนี้นะครับลวดจะพุ่งมาวันนี้นะครับเราจะทำเป็นการทดลองเล็กๆนะครับเอาแบบไม่ได้ซีเรียสมากนะครับแบบ ให้ดูกันสนุกสนานไปนะครับเดี๋ยวผมถ่ายด้วยกล้อง slow motion ด้วยนะครับ แล้วก็จะ test ดูนะครับว่าเวลาลวดพุ่งเนี่ยมันจะทะลุไข่กับหัวไชเท้าผมเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูความรุนแรงกันนะครับว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับ อ้าวตัดเลย โอ้โหกระจุยกระจายครับ ไปทั้งไข่ <laughs> ไปทั้งหัวไชเท้าเอามาดูหน่อยสิว่าเป็นยังไงบ้าง มันทะลุไข่เป็นไงบ้าง โอ้โหไข่นี่กระจุยเลยครับ น้ำแตกเลย ไม่รู้ว่ากล้องผมยังอยู่ดีหรือเปล่าโอ้ไอ้อย่าไปอยู่ข้างหลังนั้นนี่ฮะหัวไชเท้าสภาพหัวจะให้ถ่ายอะไรก็บอกกัน เดี๋ยวเราจัดให้ครับสาธิตการตัดลวด PCY นะครับจำลองอุบัติเหตุนะครับเมื่อลวดขาดนะครับวันนี้ลวดที่เราตัดนะครับเป็นลวด PCY ขนาด4มิลนะครับ ยาวด้วยกันนะครับ3เมตรนะครับ เดี๋ยวมาดูความรุนแรงนะครับเมื่อลวดขาดจะเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้นะครับเราจะจำลองการตัดนะครับด้วยยางรถยนต์นะครับเป็นคอนเทนต์นะครับถ่ายให้เห็นนะครับว่าเมื่อลวดขาดแล้ว มันรุนแรงขนาดไหนนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ ตัดเลย โอเค โอ้ทะลุไหมครับทะลุแค่ชั้นเดียวไหมครับทะลุแค่ชั้นเดียวนะครับโอ้โห ก็ไม่แรงเท่าไหร่ครับเพราะลวดตัวนี้มันสั้นนะครับ ลวดระยะแค่3 เมตรนะครับ การแรงถีบก็เลยไม่แรงมากนะครับโอเคครับใช้ตัวไข่นะครับแล้วก็ตัวไม้เนี่ย save หลังไว้ทีนึงครับเดี๋ยวมาดูความรุนแรงนะครับเมื่อลวดขาดจะเป็นยังไงบ้าง ดูเลยครับ ตัดเลย โอ้ กระเด็นกระจุยกระจายเลยครับ ไข่แตกไม้กระเด็นเลย นะฮะโอ้โหรุนแรงมาก เดี๋ยวคอยดูวิดีโอ slow motion กันนะครับ